สวัสดีค่ะ ทุกคนที่สนใจภาษาอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะน้องๆที่มีแผนจะสอบเข้าระดับมหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ครูเล็กมีเอ่อ grammar อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเลย จะต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัวสอบเข้านะคะ นั่นก็คือเรื่องของ modal verb นะคะ โอเค พอพูดถึง modal verb เนี่ย ทุกคนก็พอจะนึกภาพออกเนาะ ใครที่เรียน grammar มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยจะต้องรู้จัก modal verb ว่าเขาเป็น verb ช่วยตัวหนึ่งถูกไหมคะ เป็น auxiliary verb หรือเป็น verb ช่วยตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้นะคะ อยู่เดี่ยวๆไม่ได้เนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องใช้คู่กับ verb แท้ และ modal verb โดยทั่วไปที่พวกเรารู้จักเนี่ยก็จะใช้คู่กับ verb แท้ ซึ่งเป็น verb ไม่ผันก็คือ verb ช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้น้องๆหลายคนก็จะท่องได้อยู่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้ modal verb แก๊งนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะท่องจำกันขึ้นใจนะคะ ก็อย่างเช่นมี can นะคะ can could shall should อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะ มี will would อ่าใช่ไหมคะแก๊งนี้จะเป็นแก๊งค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะคะ will would แล้วก็ have to has to ก็ใช่นะคะอ่า have has นะคะ รวมถึง need ด้วยนะคะอ่า blah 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 นะคะอ่ายกตัวอย่างประมาณนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร แล้วก็น้องๆหลายคนก็จะจำโครงสร้างได้ค่อนข้างแม่นนะคะ การใช้งานของแก๊งนี้ก็จะหลากหลาย บอกความสามารถบ้างละบอกอความเป็นไปได้นะคะ หรือว่าบอกการอนุญาตนะคะ อย่างเช่น may ไหมอ่ะก็จะเป็นอีก สอง ตัวที่นิยมใช้เยอะๆนะคะ โอเค ทีนี้แล้วทำไมครูเล็กถึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะคะ เพราะว่ามันจะมีโครงสร้างที่ลึกลงไปอีกระดับหนึ่งของ modal verb แก๊งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่า modal verb เนี่ยเราจะจำแค่ว่ามันตามด้วย verb แท้ช่องหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าจากข้อสอบที่เราเจอเนี่ยปรากฏว่ามันมีการเช็คเรื่องของ modal verb ลึกลงไปอีก step หนึ่งนะคะ ครูเล็กกำลังพูดถึงในเรื่องของ perfect modal verb นะคะ โอเค perfect modal verb มันคืออะไรนะคะ หลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่า past modal ก็ได้นะคะ มันจะเป็น modal verb ที่เราจะใช้ในกรณีที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เสมอว่าถ้าเราเลือกที่จะใช้ modal verb โดยเฉพาะในการทำข้อสอบเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าอดีตนะคะ โอเค เรามาดูลักษณะของ perfect modal verb ที่ว่านี้นะคะ มันหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนกันนะคะลักษณะแรกเนี่ยนะคะ เมื่อเราใช้ modal verb นะคะ เราจะ talk about events in the past อ่าแน่นอนเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่มันอยู่ที่มันเกิดขึ้นในในอดีตนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันไม่ใช่อนาคต เกิดขึ้นในอดีตผ่านไปแล้วเท่านั้นนะคะ เราถึงจะใช้ perfect modal verb อ่ะ ลักษณะที่สองนะคะ โครงสร้างหรือ structure ของมันเนี่ย ก็คือเราจะใช้ modal verb นะคะ แล้วก็ตามด้วย have อ่ะตามด้วย have แล้วตามด้วย verb สามนะคะ have บวก verb สาม แบบนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น modal verb ที่ว่าเนี่ย อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ เราไม่ได้ใช้ทุกตัวที่จะเข้าสู่โครงสร้างนี้นะคะ แต่มันจะมี could should would might must อะไรพวกนี้อาจจะมี ought to อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สักประมาณ สี่ห้า ตัวที่เราจะนิยมใช้ในโครงสร้างนี้ เพื่อบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะคะ ลักษณะที่สามนะคะะคราวนี้จะเจาะนะคะว่าไอ้ที่บอกว่าใช้ สี่ห้า ตัวนี้เพื่อบอกเหตุการณ์ในอดีตบอกในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราจะบอกในเรื่องของ possibility คือความเป็นไปได้นะคะ บอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะเป็นลักษณะการคาดคะเนก็ได้ หรือว่าบอกความเป็นไปได้ว่าสามารถทำได้อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ในแก๊งนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว could อ่า could ปกติบอกความสามารถในอดีตใช่ไหมคะ บอกความเป็นไปได้ก็ได้ แล้วก็ might หรือว่า must นะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้ก็จะตามด้วย have บวก verb สาม ก็จะเป็นการบอกความเป็นไปได้ในอดีตนะคะ ถ้าปฏิเสธเราก็วาง not ข้างหลัง modal verb ได้เลยนะคะ กลุ่มถัดมาค่ะ เป็นกลุ่มที่บอก advice นะคะ หรือว่า regret อ่า มันคืออะไร มันเป็นลักษณะบอกคำแนะนำว่าควรจะเป็นอย่างนั้น ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพูดด้วยความเสียใจหรือเสียดายนั่นหมายความว่าอ่าเราควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำนะคะ เช่นเดียวกับตัวที่บอกอ่า possibility บอกความเป็นไปได้เนี่ย ก็คืออ่าทำได้ทำอย่างนั้นได้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราค่อยลงสู่รายละเอียดในแต่ละแบบกันนะคะตัวสุดท้ายค่ะเป็นการบอก willingness นะคะ ก็คือบอกความเต็มใจ หมายความว่าถ้าเราใช้แก๊งนี้เนี่ยก็คือใช้ would นะคะ แล้วก็ have บวก verb สามอ่าถ้าปฏิเสธก็วาง not ข้างหลัง would นะคะ ถ้าเราใช้ would have บวก verb สามเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราเต็มใจหรือว่าอยากจะทำสิ่งนั้น แต่จริงๆก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอ่าทั้งสามทั้งสาม point ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ possibility เอ่ย advice แล้วก็ willingness เนี่ย หลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอ่าเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าอ่าอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ต้องเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ หรือพูดสรุปรวม ชัดๆก็คือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในอดีตอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครูเล็กหมายความว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวที่บอก possibility นะคะ บอกความเป็นไปได้เนาะ บอกความเป็นไปได้ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใช้ could ใช่ไหมคะ อ่ะก็จะมี could might อ่ะ could might แล้วก็ must สาม ตัวนี้นะคะ ครูเล็กขอโฟกัสที่ตัว could เป็นหลักนะคะ เพราะว่า could เนี่ยจะเป็นตัวที่น่าจะมีลักษณะการใช้ที่หลากหลายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ must กับ Might เดี๋ยวจะพูดถึงให้ฟังด้วยนะคะ ในกรณีที่เป็นปฏิเสธเหมือนเดิมนะคะ not จะวางในตำแหน่งที่อยู่ข้างหลัง modal verb หรือว่า verb ช่วยเสมอ แล้วตามด้วย have บวก verb สาม แบบนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดสำคัญเลยนะคะ เวลาเราเช็ค choice ที่จะตอบคำถามเนี่ย เห็น could เห็น would อะไรพวกนี้ เห็นแก๊ง modal verb แล้วเนี่ย เราอย่าผลีผลามว่า เอ๊ะ มันตามด้วย verb หนึ่งไหม หรือมันตามด้วย have บวก verb สาม แบบนี้กันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่ต้องระวัง โอเค มาดูลักษณะของการใช้บอกความเป็นไปได้ของตัว could นะคะ อันแรกเลยก็คือบอก possible or able to do ก็คือเป็นไปได้ บอกว่ามันเป็นไปได้หรือสามารถทำได้อะ but you didn't do it แต่ไม่ได้ทำนะคะ สามารถทำได้แต่ไม่ได้ทำและเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีตอ่ะอย่างเช่นอะไรนะคะ They could have won the race but they didn't try hard enough อ่า they could uh, have won the race ก็คือพวกเขาสามารถชนะได้อะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะชนะอะแต่จริงๆ ถ้าใช้โครงสร้างนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าความจริงแล้วคือไม่ได้ชนะก็คือแพ้หรือว่าอาจจะเสมอก็ได้แต่ไม่ได้ชนะนะคะอ่า but they didn't didn't try hard enough นะคะ แต่พวกเขาไม่ได้พยายามอย่างมากพอก็เลยไม่ได้ชนะนะคะ โอเค he could have studied harder but he was too lazy อ่ะ he could have studied harder พวกเขาสามารถที่จะเรียนขยันเรียนให้มากกว่านี้ได้อะแต่พวกเขาขี้เกียจเกินไปงั้นการใช้โครงสร้างเนี้ยก็คือ he could have studied harder คือสามารถที่จะเรียนให้หนักขึ้นขยันขึ้นได้ แต่ได้ทำไหมไม่ได้ทำก็คือเหตุการณ์ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตนั่นเองนะคะโอเค มาดูลักษณะที่สองนะคะ Something wasn't possible in the past even if you had wanted to do it อ่ะสำหรับโครงสร้างนี้ใช้ในความหมายแบบนี้ก็ได้ด้วยว่ามันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ถึงแม้ว่าเราต้องการจะให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันเป็นแบบนั้น แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี ก็ยังตรงข้ามกับความเป็นจริงที่ต้องการนั่นแหละนะคะ โอเค ประโยคแรก I could not have arrived any earlier อ่ะ ฉันไม่สามารถมาถึงได้เร็วกว่านี้ There was a terrible traffic jam อ่ะ ก็คือไม่สามารถจะมาถึงได้เร็วกว่านี้ could have อ่ะ could not นะคะ ก็คือปฏิเสธว่ามาไม่สามารถมาถึงได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะมาถึงได้เร็วกว่านี้นะคะ arrive have arrive เห็นไหมคะ ก็คือเข้าข่ายโครงสร้างนี้นั้นหมายความว่าอยากจะมาให้ถึงเร็วกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมี terrible uh, traffic jam ก็คือรถติดอย่างหนักเลยนะคะ ประโยคถัดมา He could not have passed the exam even if he had studied harder. เขาไม่สามารถจะสอบผ่านได้อะแม้ว่าเขาได้พยายามอย่างหนักแล้วนั้นเป็นลักษณะว่าอยากจะทำให้ได้ อยากจะสอบผ่านให้ได้จากโครงสร้างนี้ could not have passed นะคะ แต่จริงๆก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือถึงแม้ว่าอยากจะแต่ความจริงก็คือทำไม่ได้ โอเคสำหรับการใช้แบบที่สามนะคะ เราจะใช้ในลักษณะการคาดคะเนนิดนึง guess something ก็คือทายว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเราก็คาดคะเนว่า เออ น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในอดีตแล้วส่งผลมาถึงณจุดที่เราพูดนะคะ อย่างเช่น he could have gotten stuck in traffic สมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยยังไม่มาถึงที่ทำงานเลย เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ก็เลยคิดว่า he could have gotten stuck in the traffic ก็คือน่าจะรถติดอยู่นะคะนั่นเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศแล้วแต่เพื่อนยังมาไม่ถึงนั่นแสดงว่าในอดีตเนี่ย เออ เพื่อนอาจจะรถติดอยู่นะคะ he could have gotten stuck ตรงนี้ have gotten นะคะ verb สาม ในกรณีแบบนี้ เป็นการคาดคะเนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ might หรือว่า must ได้ด้วยนะคะ might บอกความเป็นไปได้ว่าอาจจะเอออาจจะติดรถติดอยู่ หรือว่า must ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ระหว่าง might กับ must เนี่ยก็คือ must จะมีความเป็นไปได้มั่นมั่นใจมากกว่า เป็นไปได้มากกว่านะคะโอเค เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะ could might หรือว่า must และตามด้วย have บวก verb สาม เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะ he could or might must have forgotten that we were meeting today ก็คืออ่ะเขาเขาอาจจะลืมไปแล้วแหละว่าเราเออเจอกันวันนี้ว่าเรามีนัดกันอะไรประมาณนั้นงั้นเราจะใช้ might หรือ must ก็ได้แทน could นะคะ เป็นลักษณะการคาดคะเนหรือว่าบอกทำนายว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนี้ จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ โอเค นี่คือตัวแรกนะคะ กลุ่มแรกก็คือบอก possibility บอกความเป็นไปได้ครูย้ำอีกทีนะคะ ใช้ could หรือว่า might หรือว่า must ก็ได้ แล้วตามด้วย have บวก verb สาม เสมอนะคะ และเหตุการณ์นั้นก็คือตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตนะคะ โอเค ตัวถัดมาและนิยมใช้เยอะมากๆเลยสำหรับ advice นะคะ กลุ่มที่เป็น advice ว่าควรจะใช่ไหมคะเป็นเป็นลักษณะบอกว่าควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร เป็นลักษณะให้คำแนะนำ แต่ทีนี้ทำไมต้อง regret regret ก็คือเสียใจหรือเสียดาย เพราะการใช้โครงสร้างนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเราบอกว่าเออควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้แนะนำแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำตามนะคะ หรือว่าในกรณีที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยเราจะพูดในลักษณะที่เสียใจหรือเสียดายที่เราได้ทำหรือไม่ได้ทำสิ่งนั้นในอดีต ย้ำว่ายังคงเป็นเหตุการณ์ในอดีตเหมือนกันนะคะ โครงสร้างก็คือเราจะใช้ should ซึ่งแปลว่าควรจะหรือ ought to ก็ได้นะคะะเพราะฉะนั้นควรจะอะไรตามด้วย have บวก verb สาม have บวก verb สาม ย้ำอีกทีนะคะ โอเค เรามาดูอันแรกนะคะ regretting what you did or didn't do นะคะอ่ะก็คือเสียใจในสิ่งที่คุณได้ทำหรือไม่ได้ทำก็ได้ when talking about yourself อ่ะเมื่อเราพูดถึงตัวเราเอง อย่างเช่นแบบไม่น่าเลยนะคะแบบแบบคือพูดลำพึงลำพันด้วยความเสียดายโอ้ไม่น่าเลย รู้งี้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้ซะก็ดีนะอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น I should I I should have gone to bed early since I had a test the following day อ่ะฉันควรจะ should have gone ฉันควรจะเข้านอนเร็วกว่านี้อ่าเนื่องจากวันถัดมาเนี่ยฉันต้องมีสอบนะคะ แต่ถ้าพูดอย่างนี้ I should have gone to bed early แสดงว่าความเป็นจริงคือไม่ได้เข้านอนเร็ว นอนดึกนั่นเองนะคะอ่ะประโยคที่สอง I should not have eaten so much cake อ่าฉันไม่ควรจะกินเค้กเข้าไปเยอะเลยอะถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยพูดด้วยความเสียใจหรือเสียดายว่าไม่น่าเลย ฉันไม่น่ากินเข้าไปเยอะเลย ก็คือเหตุการณ์ตรงข้ามกับความเป็นจริง บอกว่า should not have eaten so much cake ไม่น่ากินเยอะแต่ความจริงคือกินไปเยอะแล้ว และตอนนี้ก็รู้สึกปวดท้องแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้ที่พูดกับตัวเองเนี่ยลักษณะว่าลำพึงลำพันว่าเสียดายไม่น่าเลยเนี่ยใช้เยอะมากๆนะคะ โอเค มาดูลักษณะที่สอง something that uh, would have been a good idea but you didn't do it อ่ะอะไรบางอย่างที่มันมันดูแล้วน่าจะเป็นแบบ good idea แบบเออควรจะทำอะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอีกนั่นแหละนะคะ อย่างเช่น you should have called me when you arrive อ่ะเราพูดกับเพื่อนว่า เฮ้ย เธอควรจะโทรหาฉันนะเมื่อเธอมาถึง อันถ้าเราพูดว่า should อ่ะ you should have called me แสดงว่าได้โทรไหม ไม่ได้โทร เพื่อนไม่ได้โทรนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นมันด้วยตัวโครงสร้างมันนะคะมันจะบอกเราว่าเหตุการณ์เนี้ยมันตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตก็คือไม่ได้ทำสิ่งนั้นนั่นเอง John should have left early อ่ะจอห์นเนี่ยควรจะออกเร็วกว่านี้นะคะ ออกแต่เช้าตรู่อะไรประมาณนี้ Then he wouldn't have missed the plane แต่พูดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ออกเช้าไม่ได้ออกตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ตกรถตกตกเครื่องนะคะ ตก plane อ่ะ miss the plane เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุการณ์ที่เออน่าจะทำอ่ะแต่ไม่ได้ทำนะคะลักษณะที่สามบ้าง If everything is normal and okay we think it been uh, it's already happened นะคะ อันนี้ในกรณีที่ถ้าทุกสิ่งอย่างหรือว่าเหตุการณ์มันปกติดีอยู่เนี่ยมันมันควรจะแบบมีอะไรเกิดขึ้นได้แล้วอะก็คืออย่างเช่นถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยเขาควรจะมาถึงออฟฟิศได้แล้วนะคะงั้นเราจะพูดในลักษณะที่ว่าเออมันคือก็ลักษณะว่าเขาเรียกอะไรอะบ่นรำพึงรำพันหน่อยๆนะคะว่าเออเขาควรจะมาเขาควรสิ่งนั้นควรจะเกิดขึ้นได้แล้วถ้าเหตุการณ์นั้นปกตินะคะอย่างเช่น his plane should have arrived by now มันจะมีคำว่า by now มาช่วยเราต่อท้ายแบบนี้นะคะก็จะได้รู้ว่าเออแสดงว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยเหตุการณ์ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ his plane should have arrived by now ก็คือเอ่อเครื่องเขาเนี่ยควรจะมาถึงได้แล้วถ้าพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเครื่องยังไม่ถึงเครื่องยังไม่ลงนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างก็ไม่ทราบถัดมา John have uh, should have finished work by now John should have finished work by now ถ้าพูดอย่างเงี้ยจอห์นควรจะทำเสร็จได้แล้วนะตอนเนี้ยถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าณถึงตอนเนี้ยจอห์นยังทำไม่เสร็จเพราะถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยงานแค่นี้เองอะจอห์นทำเสร็จละแต่อันเนี้ยถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าจอห์นยังทำไม่เสร็จนะคะโอเค สุดท้ายค่ะเป็นลักษณะแบบที่ สาม ก็คือ willingness บอกความเต็มใจก็คืออยากจะทำเต็มใจจะทำนะคะ เราจะใช้โครงสร้างเป็น would นะคะ modal verb เนี่ยเป็น would แล้วก็ตามด้วย have บวก verb สาม แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเช่นเดิมนะคะ โอเค ลักษณะการใช้แบบแรกนะคะ something you wanted to do but didn't อ่ะก็คือบางอย่างที่คุณอยากจะทำอะแต่คุณก็ไม่ได้ทำพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ อยากทำแต่ก็ไม่ได้ทำนะคะ มันจะมีความคล้ายคลึงกับการใช้ if clause type ที่ สาม ถ้าน้องๆยังจำได้นะคะ การใช้ if clause type ที่ สาม ก็คือเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีตนะคะะดูประโยคนี้นะคะ I would have gone to the party but I was really busy อ่ะฉันอยากจะไปปาร์ตี้นะ แต่ฉันแบบโอ้โหยุ่งจริงๆอะถ้าพูดอย่างนี้ได้ไปไหมคะ ไม่ได้ไปก็คือตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต หรือถ้าเป็นลักษณะของ if clause type สาม เราก็จะพูดได้ว่า if I hadn't been so busy อ่ะถ้าฉันไม่ยุ่งมากเนี่ยนะ I would have gone to the party ฉันก็คงจะได้ไปงานปาร์ตี้แล้วแหละ พูดอย่างนี้แสดงว่าได้ไปไหมก็ไม่ได้ไป ก็คือความหมายเหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้เป็น would have บวก verb สามเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมี if clause ก็ได้ เราใช้ประโยคเดี่ยวๆแบบนี้ได้เลย I would have gone to the party จากโครงสร้างนี้ก็ทำให้รู้แหละว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไป ยิ่งจะมีบริบทของประโยคหลังมาช่วยเสริม ก็จะชัดเจนเลยว่าไม่ได้ไปเพราะอะไรนะคะอ่ะประโยคถัดมา I would have called you but I didn't know your number so I didn't call you อ่ะยิ่งมีบริบทข้างหลังส่งมาเนี่ยจะชัดเจน แต่จริงๆอ่ะมันชัดเจนตั้งแต่ตรงประโยคแรกแล้วแหละ I would have called you ก็คือเออฉันแบบอยากจะโทรหาเธอนะ I would have called you แค่เอ่อขึ้นมาแค่เนี้ยถ้าพวกเรารู้โครงสร้างเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าจริงๆไม่ได้เกิดขึ้น ก็คืออยากโทรหาแต่ได้โทรไหมไม่ได้โทร แล้วก็ but I didn't know your number เพราะอะไรก็บอกไปไม่รู้เบอร์ใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยไม่ได้โทรอ่ะประโยคหลังนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องพูดต่อก็ได้เพื่อนก็รู้แล้ว ถ้าเราพูดอย่างนี้นะคะ แสดงว่าตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต มันก็จะเหมือนกับการใช้ if clause ที่เป็น type สามนะคะ if I had known your number เห็นไหมคะ type สาม เราก็จะใช้เป็น perfect tense ข้างหน้าในประโยค if นะคะ ก็คือถ้าฉันรู้เบอร์เธอเบอร์โทรศัพท์ของเธอเนี่ยนะ I would have called you would have call อ่ะความเป็นคล้ายคลึงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะสีหายเลย would have called you นะคะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะสามารถนำไปใช้ได้ใน สอง ลักษณะซึ่งมีความหมายเหมือนกันอ่ะโอเค สรุปรวบตึงอีกทีนึงนะคะ ก็คือว่า perfect modal verb หรือว่าใครจะเรียกเป็น past modal verb เนี่ยก็ได้นะคะ โครงสร้างของมันก็คือ will อ่าไม่ใช่ will should would could หรือว่า may might อ่ะกูขอ ห้า ตัวนี้นะคะ แล้วตามด้วย have บวก verb สาม ถ้าเราจะใช้โครงสร้างเนี้ยตามด้วย have บวก verb สาม เมื่อไหร่เนี่ย เหตุการณ์นั้นจะต้องเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็เป็นลักษณะที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะว่า would ใช้เมื่อไหร่ could ใช้เมื่อไหร่ แล้วก็ should ใช้เมื่อไหร่ กรณีปฏิเสธก็วาง not ข้างหลัง modal verb ได้เลยอ่ะเรามาลองดูตัวอย่าง quiz ข้อนี้นะคะ อ่าถ้าโจทย์บอกว่า students นะคะ their homework last night so that they had enough time in the morning นะคะอ่าตรงจุดที่เราต้องเติมเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นส่วนที่เป็นเอ่อเป็น verb แท้ถูกไหมคะ ก็คือประโยคนี้มันยังไม่มี verb แท้เลยนะ จะจะเป็น verb แท้ในลักษณะไหนเนี่ยก็ลองเช็คประโยคนะคะ จะเห็นว่าประโยค so that ข้างหลังนะคะ so that they had enough time in the morning เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกประโยคหนึ่งนะคะ so that เป็นตัวเชื่อมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้า so that เป็นตัวเชื่อมแล้วอ่า they had enough time พวกเขามีเวลามากพอในตอนเช้า เพื่อว่าพวกเขาจะมีเวลาพอในตอนเช้า อ่ะทำไมล่ะ students เนี่ย their homework last night อ่ะเวลาเราเลือกที่จะตอบเป็น verb แท้ สิ่งที่เราต้องเช็คนิดนึงก็คือเรื่องของ tense นะคะ แล้วเราก็รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ last night นะคะ การที่มันเกิดขึ้น last night ตัวนี้บ่งบอกอดีตและ และประโยคข้างหลัง so that they had enough เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราจะเติมเนี่ยก็ต้องเป็นอดีตด้วย choice ไหนที่มันไม่เป็นอดีตเนี่ยเราก็ไม่เอานะคะ และถ้าพวกเราเรียนเรื่องของ past modal verb หรือว่า perfect modal verb ไปแล้ว เราก็ต้องตอบเป็นอดีตถูกไหมคะงั้นการที่เราจะเลือก should do ได้ไหมคะ should และตามด้วย verb หนึ่งก็จะไม่ได้ เพราะควรทำควรจะทำการบ้านใช่ไหมคะ should do their homework เนี่ยหมายถึงปัจจุบันนะคะ หรือ should have done หรือ should have been done อ่ะมันมีความต่างตรงที่ว่ามันใส่ been ลงไป should have been done ก็คือควรจะถูกทำอ่าแต่จริงๆอ่ะเราควรทำการบ้านเองไม่ใช่ถูกทำไม่จำเป็นต้องทำเป็น passive นะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อ C กับข้อ D เนี่ยมาหลอกเราโดยการใส่ been ลงไปนะคะ เพื่อทำให้เป็น passive voice แต่จริงๆคำตอบเนี่ยเราต้องทำเป็น active ก็คือ student เนี่ยเป็นคน should have done their homework last night ถ้าพูดอย่างนี้นักเรียนได้ทำการบ้านตั้งแต่เมื่อคืนไหม ไม่ได้ทำตอนเช้าก็เลยต้องมานั่งทำใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นพูดเต็มๆอีกทีเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยควรจะทำการบ้านให้เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพื่อว่าตอนเช้าจะได้มีเวลาพอนะคะโอเค พูดอย่างนี้แสดงว่าตอนเช้าเนี่ยมานั่งปั่นการบ้านกันนั่นเองนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่เตรียมสอบนะคะ ลองฟังอีกสักรอบเป็นการทบทวน แล้วก็จำหลักโครงสร้างและความหมายของมันให้ได้นะคะ สวัสดี